จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานคอนเสิร์ตห้วยไร่อีหลีน่าที่ได้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ในวันที่ 11 และ 12 มกราคมที่ผ่านมา
งานคอนเสิร์ตมันจัดเต็มสุดอลังการนี้จัดโดยพี่ก้อง ห้วยไร่เพื่อมอบความสุขแบบจัดเต็มด้วยแสงสีเสียงที่สมการรอคอย
ด้วย
แฟนๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหนึ่งคอนเสิร์ตที่ประทับใจที่สุดค่ะ
งานนี้
พี่ก้องก็ได้โพสต์ข้อความและรูปภาพถึงแน็ก ชาลีที่มาร่วมงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ โดยได้บอกว่าชาลีนอนหลับสนิทในรอบหลายเดือนที่นี่ ชาลีหัวเราะแบบสุดเสียงที่นี่พูดนี้ก็ทำเอาแฟนๆ
คำ
ต่างซึ้งใจเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพี่ก้อง ที่รักและหวังดีกับน้องชายคนนี้เสมอ นอกจากนี้ในไลฟ์วันที่ 15 มกราคม พี่ก้องยังพูดถึงประเด็นดราม่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นในงาน พร้อมกล่าวชื่นชมน้องขุยอัน ที่เข้ามาส่งกำลังใจผ่านสติกเกอร์ในไลฟ์พอดีค่ะ โดยพี่ก้องก็ได้บอกว่าขุยอันน่ารักมากๆ
ว่า
ให้ทำอะไรก็ทำให้อยู่ไหนก็อยู่ แถมยังจองตั๋วไปเองกลับเองอีก ไม่สนใจดราม่า ใครอยากดราม่าอะไรก็เชิญ แต่น้องขุยอันมาสนุกอย่างเดียว คำพูดนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างชื่นชมในความน่ารักของน้องขุยอัน และความจริงใจของพี่ก้องและน้องขุยอันค่ะ เชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ของพี่ก้องก็เต็มไปด้วยความประทับใจที่แฟนๆ จะจดจำไปอีกนาน
สวัสดีค่ะขุยอันขุยอันเข้ามานะครับ น้องสาวน่ารักมากนะครับขุยอันจะเป็นไง บ่มีฮิฮิฮอนฮอนอยู่ใส่ก็อยู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
จองตั๋วกลับเองด้วย ไม่ยากเลย
มาเองกลับเอง บ่ยุ่งกับไผ บ่สนใจไผผู้ใหญ่อยากมาอยากดราม่าดราม่าเซินแต่น้องขุยอันกูบ่สน ม่วนอย่างเดียวนะครับ เมื่อยแทนเจ้า ถามว่าเมื่อยบ่มันบ่เมื่อยเลยครับมันม่วนกับการแก้ปัญหานะครับ แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะครับเราก็พยายามจัดสรรให้ดีที่สุดสุดท้ายแล้วก็ต้อง ทำให้คนที่เขามาประทับใจที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
คนเบิ่งหลายเสียดายเด้
ไม่หนวดบ่ได้เมียกูก็ด่ากูแล้วเนาะ ไอ้คือบ่ไหวหนวดว่าซั่น
พ่อหนูไปเปิดน้ำ
กระติกน้ำทำไมคนนั้นเอาเข้าได้คนนี้เอาเข้าได้ ไอ้ก็ขอแล้วว่าอย่ามีโลโก้
หิวข้าวจัง
เห็นว่ากูให้เอาเข้าได้เพิ่นลากมาว่าเป็นเพิ่นไปปิกนิกผู้เดียวเพิ่น
ให้บักเคไปเซเว่นบ่
เป็น เหนื่อยกันไหมเหนื่อยครับแต่ก็คุ้มค่า กับความเหนื่อย ดีใจนะครับที่เห็นแฟนๆมาบอกว่าถ้าคนนี้ไปคนนั้นไปตัวเองถึงจะไปนะครับเราฟังดูแล้วก็รู้สึก ดีใจนะครับ ไม่ต้องมาสั่ง <laughs> ผมจัดเต็มให้แน่นอนครับ ค่าตัวเบิ้ล น้องเอิ้น เบิ้ลอยากได้ 400,000 ครับ แต่ผมจ่ายแค่ 200,000 เพราะว่าผมมองว่ามันไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมต้องแบ่งจ่ายค่าตัวน้องนุกน้องปายด้วย คนบ่นเรื่องวินมอเตอร์ไซค์เยอะ จะบอกว่าไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้นะครับ รู้ไหมวินมอเตอร์ไซค์มาจากไหนครับ มันขับมาเองจากเขาใหญ่ แล้วมาโกงที่นี่ต่อนะครับ ก็วันที่ 2 ก็สามารถจัดการได้นะครับ ให้สอบถามราคาก่อนค่อยนั่งวินนะครับ วินผีครับ มาแต่บิ๊ก มาแต่อันเขาใหญ่ครับ วันแรกโดนหนักเลยครับ ลูกค้าผม แต่ก็ไม่เป็นไร แก้ไขทันนะครับ วันที่ 2 มันไปเอาสติกเกอร์อะไรมาติดก็ไม่รู้นะครับ งานใหญ่ขนาดนี้ดูแลไม่ได้ทั่วถึงหรอกครับ แต่ว่าต้องแก้ไขให้ทันท่วงทีแค่นั้นเองครับ งานมันใหญ่มันไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดหรอกครับ ก็เอาเท่าที่ไหวนั่นแหละ เรื่องคนไลฟ์สดมีความคิดเห็นยังไง ที่จริงก็สั่งเตือนแล้วนะครับ แต่เขาไลฟ์ก็ไปแจ้งเขาไม่ให้ไลฟ์นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ เขาได้เอนเกจครับ แต่ผมได้จ่ายลิขสิทธิ์เพิ่มครับผม นะครับ อย่าทำลายกันเลยนะครับ แต่ว่าก็คุยกันรู้เรื่องแล้วล่ะครับ วันที่ 2 วันแรกก็วุ่นๆ หน่อย นุกปายน่ารักครับ น้องก็ต้องมาจนกว่าผมจะเลิกจัดพุ้นละ ไผบ่มักน้องผมก็ซ่าง ผมมักน้องผม บักแน็กจังสิ ไปทำไม ทำให้งานเขาเสียเพิ่นว่า เอ้ย จะเป็นเสียคักตัว กูก็ฮักของกูเนาะ น้องนุ่งกูบ่ถิ่มจักคนดอก ไผว่าขี้กลัวกูก็ว่าทองคำเบิดล่ะ เรื่องอื่นไปเคลียร์เจ้าของ เรื่องความขัดใจผู้อื่น แต่เรื่องกูก็คือเรื่องกู บ่มาก็มาสิงึด ถ้าคนนี้ไปผมไม่ไป เพิ่นว่า เว้าปานเพิ่นกดบัตรทัน ปีหน้าขออนุญาตขยับบัตรหน่อยเด้อครับ เพราะว่าถ้าใครรู้เรทของศิลปินที่ผมจะเอามา คุณจะสงสารผมมากกว่าเดิม พี่แพทเคลียร์เขาท้องครับ เอื้อยเพิ่นต้องเลี้ยงลูกครับ จริงๆ ตั้งใจพี่ปามี่ แต่ว่าพี่มี่นะครับ หยุดรับงานไม่มีกำหนดนะครับ เนื่องจากสุขภาพของคนที่บ้านนะครับ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พี่มี่นะครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ